สวัสดีครับ ผมอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้อั๋นจะมารีวิวคันนี้กันนะครับกระบะแคปตัวที่ขายดีที่สุดของเรานะครับกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดารุ่น XL พัทนะครับราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าคันนี้นะครับมีการตกแต่งอะไรกันบ้างที่ทำให้ตัวรถโดดเด่นขึ้นมาจากตัวรถเดิมๆของเรานะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยกระจังหน้านะครับเราได้ถอดกระจังหน้าเดิมออกนะครับทั้งชิ้นเลยนะครับตัวนี้นะครับเปลี่ยนใส่นะครับกระจังหน้าทรงใหม่นะครับเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์พร้อมฟอนต์ตัวอักษร FORD ตัวนี้เป็นกระจังหน้าแบบสีดำล้วนเลยนะครับด้านบนมีไฟ LED ให้ 3 จุดนะครับสำหรับตัวกระจังนะครับถ้าสังเกตนะครับก็จะมีร่องนะครับตัวนี้นะครับเป็นแผงรังผึ้งนะครับมีช่องทางให้ลมเข้าที่ด้านหน้าแล้วก็กระจายออกที่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยระบายความร้อนได้ด้วยนะครับแล้วก็จุดต่อมานะครับที่โดดเด่นเลยนะครับไฟหน้าของเรานะครับเราได้มีการอัปเกรดในส่วนของไฟหน้าเพิ่มเติมนะครับทำในส่วนของเส้น LED นะครับตัวนี้เป็นเส้น daytime นะครับตัวนี้ก็ทำให้ตัวรถนะครับดูมีมิติมากๆเลยนะครับตัวนี้เหมือนกับดวงตาของเราเลยนะครับด้านในก็จะเป็นโคมแบบโปรเจคเตอร์นะครับด้านในนะครับก็จะทำให้ได้ในเรื่องของการส่องสว่างนะครับเวลาขับขี่เวลากลางคืนได้ชัด ได้มองเห็นทัศนวิสัยได้ดีขึ้นมากๆเลยนะครับมาพร้อมกับครอบลูกแก้วนะครับทรงสี่เหลี่ยมแบบในรูปนี้เลยนะครับในคลิปนี้เลยนะครับ เนี่ยครับตัวนี้เท่ๆเลยนะครับสำหรับฝากระโปรงของเรานะครับตัวนี้นะครับเราได้ติดนะครับในส่วนของสติกเกอร์นะครับคาดตั้งแต่ในส่วนของบริเวณตั้งแต่ในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับคาดไปส่วนของฝากระโปรงราวหลังคาแล้วก็จนถึงฝาท้ายของตัวรถเราเลยนะครับก็ทำให้ตัวรถดูมีมิติขึ้นมานะครับตัวนี้เพราะตัวรถเดิมๆนะครับคุมโทนแบบสีดำแต่ตัวนี้ก็มีตัดในส่วนของสีดำด้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดต่อมากันต่อนะครับสำหรับด้านข้างของตัวรถคันนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของคิ้วล้อนะครับขนาด 6 นิ้วนะครับที่เราได้ติดตั้งเพิ่มนะครับตัวนี้ก็ยิงซิลิโคนเก็บงานเรียบร้อยนะครับพร้อมกับยึดในส่วนของด้านข้างนะครับเพื่อยึดติดกับตัวคิ้วล้อกับตัวรถนะครับแล้วก็ในส่วนของล้อแม็กล้อเดิมๆจากโรงงานของเรานะครับรุ่น XL Plus เป็นล้อขอบ 16 คันนี้เราได้อัปเกรดนะครับเป็นล้อขอบ 18 นะครับตัวนี้ก็เป็นล้อแม็กของ Oasis นะครับมาพร้อมกับยาง Monster AT3 นะครับตัวนี้นะครับก็ในส่วนของยาง All Terrain ก็สามารถวิ่งได้ทุกพื้นผิวถนนพื้นผิวเรียบพื้นผิวขรุขระนะครับยางตัวนี้ก็ใช้งานได้นะครับ ในส่วนของแก้มด้านข้างตัวนี้นะครับก็จะบอกว่าเครื่องยนต์ของเราเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับตัวนี้เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับกระจกมองข้างของเรานะครับก็จะเป็นสีดำล้วนมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างและก็สามารถปรับเลนแบบไฟฟ้าได้ด้วยนะครับรุ่นนี้ของเรานะครับด้านบนเราได้มีการอัปเกรดติดเพิ่มในส่วนของราวหลังคาทรงสปอร์ตนะครับตัวนี้นะครับเป็นติดหลอกนะครับไม่สามารถใช้งานจริงได้นะครับแต่ก็ทำให้ตัวรถเราดูเท่ขึ้นมาด้วยนะครับดูออฟโรดขึ้นนะครับคิ้วกันศาสตร์นะครับทั้ง 4 จุดในส่วนของฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าและก็ตอน cab นะครับเราก็ติดตั้งเพิ่มให้นะครับแล้วก็ฟิล์มนะครับเราก็ติดเป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันให้เลยตัวนี้รับประกันให้ 10 ปีด้วยกันนะครับ รองเบ้ามือจับนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นตรงรุ่นเลยของ Ranger เราป้องกันริ้วรอยนะครับเผื่อเราสวมแหวนหรือเครื่องประดับนะครับล้วงเปิดนะครับและรถสีดำเนี่ยอาจจะเกิดรอยขนแมวได้ง่ายนะครับตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของป้องกันริ้วรอยของตัวรถเราด้านล่างก็จะเป็นชายบันไดนะครับตัวนี้เป็นดีไซน์ใหม่ของตัวรุ่น Next Gen นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ตอนกระบะท้ายของเรานะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ roll bar เหล็กนะครับตัวนี้เป็นของ Outlander นะครับที่เป็นตรงรุ่นกับตัว Next Gen เลยนะครับมาพร้อมกับในส่วนของเนี่ยครับสัญลักษณ์ของตัว Outlander นะครับแล้วก็ในส่วนของการยึดเจาะนะครับตัวนี้เรามีรูร่องน็อตของตัว liner ให้อยู่แล้วนะครับขอบ liner เนี้ยมีรูน็อตให้อยู่แล้วเราเพียงแค่ขันน็อตนะครับตัวผู้ตัวเมียเพื่อยึดนะครับสำหรับตัว roll bar กับตัวรถนะครับตัวนี้แข็งแรงทนทานใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดต่อมากันต่อนะครับด้านท้ายไฟท้ายของเรานะครับตัวนี้เป็นไฟท้ายแบบดีไซน์ใหม่นะครับมาพร้อมกับครอบไฟท้ายนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายของเรานะครับตัวนี้ก็เป็นฝาท้ายดีไซน์ใหม่นะครับตัวนี้ก็จะมีมิตินะครับวิธีสังเกตว่าตัว Next Gen นะครับฝาท้ายของเขาก็จะไม่ได้เรียบไปเลยนะครับก็จะมีมิติในส่วนของนูนเว้านะครับตัวนี้มาพร้อมกับโลโก้ Ford นะครับที่มีขนาดใหญ่ไฟเบรกดวงที่ 3 ตัวนี้ตัวเปิดนะครับในส่วนของฝาปิดท้ายนะครับ สำหรับฝาท้ายของเรานะครับก็จะมีที่วางแก้วให้นะครับเผื่อเวลาเราวางเรานั่งแล้วก็พักผ่อนนะครับตัวนี้ในสวนก็สามารถวางแก้วน้ำได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายตัวนี้ก็จะมีไม้บรรทัดให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับยาว 130 เซนติเมตรนะครับแล้วก็มีร่องปากกานะครับไว้จับชิ้นงานนะครับตัวนี้นะครับยึดจับชิ้นงานได้ทั้ง 2 จุด 2 ตำแหน่งตัวนี้เลยนะครับ ในส่วนของ liner ของเรานะครับมีการปรับขนาดฐานล้อนะครับให้กว้างขึ้นนะครับก็ทำให้พื้นที่ของห้องโดยสาร และก็พื้นที่ในห้อง ในตรงด้านกระบะท้ายของเรานะครับมีขนาดที่กว้างขึ้นนะครับสามารถบรรทุกได้มากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของกันชนท้ายเดิมๆ XL Plus ตัว Next Gen ยังไม่มีกันชนท้ายเข้ามาคันนี้นะครับเราได้ติดในส่วนของกันชนท้ายของตัว Outlander นะครับมาพร้อมกับห่วงลากจูงนะครับตัวนี้คู่นี้นะครับไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับตัวนี้ก็ติดมาก็แข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็เวลาก้าวปีนขึ้นตัวรถก็สะดวกสบายด้วยนะครับแล้วก็ดูเท่มากๆด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดต่อมากันต่อนะครับตัวนี้เราได้มีติดในส่วนของกล้องมองหลังนะครับตัวนี้นะครับ เป็นกล้องบันทึกหลังนะครับ นี่ครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างของตัวรถกันต่อนี่ครับตัวนี้คันนี้ก็ตกแต่งสไตล์แบบออกสีดำนะครับเน้นดำทั้งคันเลยนะครับตัวนี้นะครับเรียกว่าหล่อดุบึกบึนด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันนะครับกระบะแคปนะครับของเราเป็น Open Cab เปิดได้นะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยครับเปิดออกได้180 องศาเลยนะครับ ภายในนะครับตัวด้านหลังของเรานะครับพื้นที่ภายในช่องแคปก็กว้างขวางนะครับตัวนี้นะครับสามารถวางของหรือนั่งได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะคู่หน้าของเราได้อัปเกรดนะครับจากเบาะกำมะหยี่เป็นเบาะหนังเดินได้สีดำนะครับทรงสปอร์ตนะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นตัวในส่วนของนะครับเปิดกระจกนะครับของเราก็เป็นกระจกออโต้ให้ด้วยนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าให้นะครับมาพร้อมกับในส่วนของไฟหน้าออโต้นะครับตัวนี้ของเรานะครับมีไฟหน้าออโต้มาให้แล้วนะครับหน้าจอเรือนไมล์ของเราตัวนี้ก็จะเป็นแบบดิจิตอลให้ด้วยแสดงผลต่างๆให้แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์ของเรานะครับตัวนี้นะครับก็เป็นขนาด10 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับมีช่อง USB ให้2ช่องนะครับเกียร์ของเราเป็นหัวเกียร์แบบใหม่นะครับตัวนี้เข้าเกียร์ต่อเนื่องนะครับได้ดีมากๆเลยนะครับในระหว่างเกียร์1เกียร์2นะครับถึงเกียร์6นะครับตัวนี้นะครับ เรียกว่า ใช้งานได้นะครับทุกๆรูปแบบเลยนะครับตัวนี้นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยากได้กระบะนะครับที่ราคาดีที่สุดนะครับตัวนี้นะครับ XL Plus นะครับสามารถตอบโจทย์ท่านได้เลยนะครับการตกแต่งลูกค้าสามารถเลือกได้เรามี4สีให้เลือกแต่ละสีไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะครับสีดำแบบคันนี้สีขาวสีบรอนซ์เงินและก็สีใหม่คือสีน้ำเงินนะครับลูกค้าอยากได้แบบไหนทักเข้ามานะครับหรือแคปคลิปนะครับแคปรูปบอกอันได้เลยอันจะทำให้การออกรถเป็นเรื่องง่ายนะครับตอนนี้อันก็มีโปรโมชั่นแต่งฟรีรอบคันให้ด้วยนะครับหรือออกรถใช้เงินเริ่มต้น 19,000 บาทเราก็มีนะครับอยากได้แบบไหนทักเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้อันจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ